สวัสดีครับผมเทพช้างนะครับนี่อยู่ใน RC Cloud นะฮะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเซิร์ฟนี้นะครับเพราะว่า เขาไม่ จ้างต่อแล้วนะฮะ เราก็มาสนุกกับการเล่นในวันนี้กันนะครับ โอเคอย่างนั้นก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่ เกมอื่น <laughs> โอเค รับของกันวันนี้เราอาจจะบิงให้เสร็จนะแล้วก็ ลองไปวิ่งแบบหลอกกันนะครับ ไพลิน ขอที่ผมขายไม่ออกโอ้ยอันนี้สิบสองล้านสี่แสนก็ยังออกนะ อาจจะบิงได้สองครั้งภายในสองครั้งถ้ามาเราก็จะได้ลองไปวิ่งแบบหล่อ วีล็อกอาร์ถ้าไม่มาเราก็อดในวันนี้ ผมบอกเลย ผมขายอะไรบ้างชิงกุ๊กน่าจะขายทุกอย่างฮองดู ซองอีมโยซอนเนี่ยขายทุกอย่างจริงด้วย ซองอีกอะไรหกล้านอ่ะ ซองอีไม่มีขายวะ ต่อไปเป็นชิงกุ๊ก ชิงกุ๊กก็ห้าสิบล้าน มาโยซอนสามสิบห้าล้าน หน้าหนึ่งพอดีเลย โอเคได้มาโยซอนสิบอัน สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบ โอเค คิดว่าบิงไหม หนึ่งสองสาม ไม่บิงว่ะ แล้วมันลงที่แย่มากอ่ะวันก่อนที่เราดูโอกาส ลงสามไม่ลงเจ็ด ตอนนี้มันจะเป็นลงสามไม่ลงหก โอกาสเกือบจะห้าสิบห้าสิบละ ลองชิงกุ๊กดู ชิงกุ๊ก ห้าสิบล้าน หมดตูด ถ้าไม่ติดนี่ไม่รู้จะหาเงินจากไหนแล้วเนี่ย หนึ่งสอง เฮ้ย ติดว่า ชีเจเค ทุกคน ได้ลองไปวิ่ง แบบหลอกสักหน่อยวะ รับเลย มันต้องกดใช้ใช่ปะหรือต้องเอาไปส่งวะ ขอลองวะไปมหาลัย เจ เค ได้วิ่งแบบหล่อแล้วว่า น่าจะทั่วไปวะกดใช้ double click อ่ะ เจ เค อย่างละสามสี่ชิ้น แล้วอย่างน้อยเราก็ มีวันนี้ว่ะ วันที่เราบิงตำนานเสร็จ เราไปซื้อเกียร์ เติมน้ำมันอะไรเล็กน้อย ซ่อม ไป เติมน้ำมัน อ่ะ let's go มันบอกไหม เราเอา quest เป็น quest หลัก quest เดียวเลย อันนี้ไม่ต้อง quest นี้ quest หลัก เราไปเมืองตรงกลางก่อน ผมอยากรู้ว่ามันเมืองไหน เมืองนี้ว่ะ โอ้เมืองนี้หมดเลย อ่ะ ลองวิ่ง ตัวนี้ก่อน ผมอยากรู้มัน drop ยากไหม มันขายได้ด้วยนะเว้ย ราคาดีด้วย แต่ต้องมีคนซื้อนะ ถ้าไม่มีคนซื้อก็จบ อ๋อท้วมเหรอ ตัวเดิมๆนี่หว่า เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ในนี้นี่ มันไม่มีไอ้ท้วมนี่ อ๋อมีมีท้วม อันแรกเลย อ๋อเมื่อกี้เราลืมซื้อเกียร์ว่ะ เมื่อกี้ว่าจะไปซื้อเกียร์แต่ไปซ่อม ซ่อมเฉย แล้วก็ลืมซื้อไปเลย รวดเร็วเหลือเกินนะขอรับ ลองวิ่งดูตัวละรอบแล้วกันนะ ว่ามันออกง่ายหรือยาก ถ้าออกง่ายก็ดี หรือว่าได้ลอง ไม่น่าเชื่อว่าเราจะบิงเสร็จใน อี พี นี้วะ นึกว่าจะจบซะแล้ว ว่าจะอดบิงซะแล้ว อดได้มาลองวิ่งซะแล้ว ตัวพวกนี้เหมือนจะ drop เพชรน้ำเงินนะถ้าผม จำไม่ผิด เดานะเดา จบละ ได้เพชรน้ำเงินจริงด้วย แล้วผมก็ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวนี้ผมมีกล้องแล้ว เดี๋ยวนี้ผมสามารถ live stream โดยการที่ผมเปิดกล้องได้แล้ว ผมลืม ผมมาอัดแล้วผมลืมเนี่ยห้านาทีทุกคนก็จะได้เห็นหน้าผม แล้วในอนาคตถ้ามีการเล่น raycity อีก ก็จะมีการเปิดกล้องเกิดขึ้น เพื่อจะได้เห็น reaction ผมเวลาผมเกลือ <laughs> โอเค ทุกคนก็ จำหน้าผมไว้ เวลาเจอที่ไหน ก็มา ห้ามกระทืบผมอย่างเดียว เอาเมื่อกี้ผมจะลองวิ่งแค่ตัวละรอบ ดันเป็นวิ่งตัวนี้สองรอบเฉยเลย แต่ไม่เป็นไรนะ มันไวมาก ได้เพชรน้ำเงินก็โอเคนะ ได้เงินเหมือนได้เงินล้านหนึ่งอะ เพชรน้ำเงิน จริงๆก็ถือว่าฟาร์มดี ถ้าเกิดเอาแบบว่าฟาร์มแล้วเอาเงินไปขายอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรทำ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่บิงโกนี้หมดไปเยอะอยู่นะ พัน เอ็ม เกมนี้ก็แปดร้อยอยู่นะ บัฟหมดว่ะ โอ้ยโอ้ยทำไมรถมันเหวี่ยงเงี้ย มันแหลกอะทุกคนมันแหลก มีเสียงจิ้วๆเลยด้วย โอ้ไม่ได้อีกแล้วอะ พวงมาลัย ขายได้สามหลักแสนอะแล้ว drop อะไร drop ทับทิม รั่วปะ ยังมีทับทิมอยู่อีกโลกใบนี้ ที่คนยังจะใช้กัน โอเคเราวิ่งทวมเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะลองไปวิ่งตัวอื่นบ้าง ถ้าไปมาถึงขึ้นมาตรงกลางวะผมจะลองวิ่งไปตรงนี้นะ น่าจะเป็นไอ้ตรง quest ที่เราเห็นนั่นแหละที่เป็น quest ของแบบหล่อ แต่เมื่อกี้ผมลืมดูว่ามันขึ้นหรือเปล่า รอดู ทุกคนสามารถดู live stream ผมเล่นเกมอื่นได้นะครับ เราจะมาไลฟ์ช่วงแบบหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอะไรมาเนี้ย มาไลฟ์สัก นิดหน่อยสองชั่วโมง เราจะได้คุ้นเคยกัน กับเกมอื่น นี่ไงมันมี quest ขึ้นจริงด้วย ใช้ได้เลย เฮ้ยใครของออกเหรอ แคปซูลชั่วโมง นึกว่ายุคนี้ยังมีช่วงเวลาแห่งการขายของออกอยู่ด้วย โอเค อือหือเพชรน้ำเงินดับทีนึงหน่อยก็ไม่มาอีกเลย ถ้าพรุ่งนี้เราไม่จำเป็นต้องรับมันหรอก โอเคเมื่อกี้เราวิ่งตัวไหนไปวะลืม น่าจะวิ่งตัวไก่ เราไปวิ่งอีกตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรยังไม่รู้เลย เมื่อกี้น่าจะวิ่งคนเนี้ยว่างงาน เฮ้ย ใช่วะเมื่อกี้วิ่งใครไปวะ กูจะไม่ได้อ่ะ เฮยอนเฮยอนอันที่คุมเครือ เฮยอนอัน แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันเป็น มันจะเป็นแบบว่าวันพรุ่งนี้ผมจะจะไม่ได้ลง raycity แล้ว มันก็จะกลายเป็นเกมอื่น น่าเศร้าใจจริง ก็ตามนี้นะครับ ทำอะไรไม่ได้ พุ่งไปข้างหน้า เฮ้ยผมว่าคนละตัว ตัวนี้มาดูจบคนละทาง เฮ้ย ได้ว่ะ ได้วิงด้วย ได้เครื่อง สองจุดห้า ด้วย ไม่ต้องเอาหรอก สองจุดห้า ขายไม่น่าออก ได้มาเม็ดหนึ่งว่ะทุกคน ได้วิงด้วย ขายได้กี่บาทวะ เอ ไอ อาร์ ไม่มีขายอ่ะ คงไม่ต้องขายละ ตีบวกสี่เลยไหม ขายไม่ออกจริงวะ ตีบวกสี่แล้วกัน อันนี้ VeloceR มันชื่อ VeloceR ใช่ไหม ไม่มีใครขายเป็นเตาด้วย อันนี้คืออะไรฝากระโปรง ฝากระโปรงไม่มีใครขายวะ ชิ้นละสิบเอ็ดล้านอ่ะ ถ้าเป็นลูกเต๋าน่าจะได้สัก สิบล้านไหม แล้วสิบล้านนี้ก็แพงนะ แปดบาทอยู่นะ โอเค เมื่อกี้สองเมื่อกี้เราวิ่งไปแล้ว เราวิ่งตัวข้างล่างดูบ้าง แหลกนิดหน่อยวะทุกคน ผมขอลองแก้แบบ โอเค น่าจะไม่แหลกละ ดูตัวนี้ก็ต่อ ตัวรอบตัวรอบ ฟินฟิน เดี๋ยวนะก็ได้มาเม็ดหนึ่งเลยนะเว้ย drop ง่ายอยู่นะ โคตรน่าแบบว่า live stream ฟาร์มเลย แต่ก็ได้เลยนะครับ ข้างหน้าวะ แถวนี้มีอีกสองตัว quest ปลดล็อกตำนาน นี่เขามีชนแบทแมนกันด้วย เวลห้าสิบเลยนะเมื่อกี้ มันพูดว่าอะไร หยีหยีหยีอ่ะ ผมไม่ได้รับอันนี้มาพี่ ลองดูสิ กากอย่างต่อเนื่อง แต่ตัวพวกนี้มันวิ่งง่ายจริงนะ ดวงดีๆหน่อยก็ ชิลอะ แต่ก็ต้องรอจังหวะที่คนเขาอยากทำตำนานด้วย ซึ่งน้อย หมดเงินบิงไปเยอะอยู่ ไม่ได้ นี่ก็จะเป็นตัว ฝั่งนู้นจะมีตัวฝั่งนี้ เพียบไปหมด อ่ะลองวิ่งดู สองตัวนี้ พนักงานบริษัท Silver Soft Silver Soft จำชื่อเก่ามาได้ปะ Golden Soft Silver Soft เออทำไมไม่ให้ตรงไปวะ แต่เข้าใจแหละว่าทางที่มันแนะนำมันใกล้กว่า อุ๊ย ได้ด้วย แล้วได้เพชรน้ำเงินด้วย เปิดเลยไหม สปอยหน้าผมว่า ไม่ต้องขายหรอก เปิดดีกว่า ไอเนี่ยไม่ต้องขายหรอก บิงโกแม่งเลย ไม่ใช่บิงโก ตีบวก เอส พี สิบล้าน พอดีไปเลย โอเค อันนี้เปิดไปแล้วกัน หก ห้า เกม very good แล้วก็นักเรียนเรียนหนัก เดี๋ยววิ่งตัวนี้มาคงส่งกลับมาพอดี แล้วก็จะบวกสี่เจม มีเมืองล่างด้วย ปลดล็อกตำนาน ถ้าถามผมมันก็ drop ง่ายอยู่นะผมว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละเอาจริงปะ rate drop อะ ใช้ได้อยู่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เปิดเลยระหว่างขับเนี่ยได้แน่โอ้โหทอยได้สิบบ้าปะเนี่ยแล้วกูทอยได้แพ้แต้มเดียวอีกแก เมื่อกี้ก็ทอยหกห้า กูว่าแปลกๆละ โอกาส drop ละห้าสิบโอกาสเปิดอีก แต่ในตลาดขายยังแพง จบอีกตัว ได้อีกแล้วไปเปิดเลย สเกิร์ตเอาชนะแล้วว่ะ ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น ก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ สเกิร์ตเท่าไหร่ สิบเอ็ดล้าน ขายได้เก้าล้านเก้าเลยเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าไปทำอะไรแล้ว ต่อไปตัวบน เลยสเกิร์ตง่าย ได้เพชรน้ำเงินนี่ก็ drop ใช้ได้นะ ตัวต่อไปหนุ่มโดดเดี่ยว ผมก็ไม่รู้นะผมขาดอะไรไปบ้างน่าจะขาดตัวเมืองล่างอีกตัวหนึ่ง นี่ผมชน เมืองด้านล่าง เดี๋ยวไปวิ่งตัวล่างอีกตัวหนึ่งน่าจะครบแล้ว แล้วก็ไปตีบวกเจมบวกสี่ปิดท้าย โอเค ได้ไหม ไม่ได้วะเฮ้ยแต่ได้นี้มานี่ขายได้แพงนะ ล้านห้านะมีคนซื้อ ดูสิ เบรก cover ไม่เข้าใจเหมือนกันคนซื้อไปทำอะไร อ่ะเหลือห้าแสนละ โยนทิ้งไป โอเควิ่งตัวล่างอีกตัวหนึ่งครบ น่าจะครบแล้วเราก็ได้มาชิ้นหนึ่ง ตัวล่างเห็นคุณๆนะยังไม่ได้วิ่ง มันต้องกดตัวอะไรตัว L ไม่เป็นไรขับไปดู ต้องกดอย่างนี้แล้วก็ ไปกด quest แล้วก็กดแท็บ ก็จะเห็นทั้งหมด Let's go แต่เซิร์ฟนี้มันอย่างหนึ่งนะ คือไม่มีรถเมล์ โอเคจบแล้ว เราเลยไม่ค่อยชนเท่าไหร่ รถเมล์นี้ขวางทางมาก นี่ชนไปที จบแล้ว ไม่ได้เลย โอเค ต่อไปเราก็ไป บวกเจมนะครับ แล้วก็จบกันในวันนี้ ไม่ได้ซื้อเกียร์ด้วยซ้ำ <coughs> สร้างไอเทม นี่จะเป็นการทำอะไรครั้งสุดท้ายนะครับ ของเซิร์ฟ RC Cloud ถ้าเขาจ้างต่อก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีก แต่ถ้าไม่ก็นี่จะเป็นคลิปสุดท้าย ทุกคนก็ได้เห็นผมด้วย เจอกัน สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ใช้ได้ มันก็ต้องแตกอยู่แล้ว บวกสี่ ยากจะตาย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน วันนี้ไปแล้ว บายครับ